การปรับแต่งตัวอักษรในตัวโปรแกรม Creator นะคะ ก็คือการนำรูปแบบของฟอนต์ตัวอักษรค่ะ ที่มีลักษณะเป็นฟอนต์แบบลายเส้นนะคะ หน้าตาแบบนี้นำมาปรับแต่งตัวอักษรค่ะ ให้มีลูกเล่นหรือว่ามีฟอนต์ลักษณะที่มีความสวยงามเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปรับแต่งตัวอักษรที่เป็นลักษณะลายเส้นกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราลบหน้าจอออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรากดปุ่ม A นะคะ ที่แป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อพิมพ์นะคะ ฟอนต์ที่เราต้องการนำมาแก้ไขค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนเมาส์ลงมาเลือกตรงคำว่า embroidery นะคะ ซึ่งจะเป็นฟอนต์ที่เกิดจากการตีลาย เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ลงมาที่คำว่าฟอนต์เลือกรูปแบบฟอนต์ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ การเลือกรูปแบบฟอนต์เนี่ยเราต้องเลือกรูปแบบฟอนต์ที่เป็นลักษณะของตัวลายเส้นค่ะ เมื่อเราเลื่อนเมาส์มาค่ะ เราก็จะเจอรูปแบบของตัวฟอนต์ที่เป็นลายเส้นจะมีด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนะคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว R ก็คือ run นะคะ จะมีลักษณะค่ะสามรูปแบบให้เราเลือกค่ะ เดี๋ยวชนนะคะ ก็จะเลือกเป็นรูปแบบตัวลายเส้นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างในการปรับแต่งให้ดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ชนก็เปลี่ยนนะคะ ความสูง ความกว้างที่เราต้องการก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวชนจะเปลี่ยนเฉพาะความสูงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ คลิกเมาส์ที่หน้าจอหนึ่งครั้ง เราก็จะได้รูปแบบฟอนต์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวชนจะสกรูเมาส์นะคะ ให้เห็นการทำงานที่ชัดเจนขึ้นเนาะ เมื่อเราได้ตัวอักษรนะคะ ที่เราต้องการทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราอะค่ะจะมาทำการปรับแต่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราอะค่ะคลิกเมาส์ลากคลุมตัวอักษรที่เราต้องการปรับแต่งค่ะ เรียบร้อยแล้วเลื่อนเมาส์นะคะ มาที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายของตัวโปรแกรมค่ะ ให้เราอะค่ะคลิกเมาส์เลือกตรงคำว่า edit แบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาตรงคำว่า break apart ค่ะ break apart จะเป็นการแตกแยกลายของตัวลายที่เราเลือกมาทำการแก้ไขค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกเมาส์แบบนี้นะคะ แล้วก็ไป break apart หนึ่งรอบ แล้วก็มาคลิกเมาส์ที่ตัวอักษรค่ะ จะสังเกตอะค่ะ ก็คือให้เราอะค่ะ break apart ตัวอักษรนะคะ แยกออกมาให้หมดนะคะ จะสังเกตว่าตัว D อะค่ะ ก็จะมีเป็นลายเส้นที่เป็นลายเส้นตรงแบบนี้นะคะ บางตัวเนี่ย อย่างตัว L เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบลายเส้นเดียวเลย แต่ตัวอักษรตัว D อะค่ะ ก็จะกลายเป็นว่า ก็คือจะแยกออกมานะคะ ก็คือเส้นนี้หนึ่งเส้น แล้วก็เส้นนี้อีกหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราก็ต้องแตกนะคะ ตัวลายเส้นออกมาให้หมดนะคะ ก็คือใช้วิธีการแตะนะคะ break apart เช็คดูก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกเมาส์อย่างนี้ คลิกเมาส์แบบนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ให้เราอะค่ะคลุมตัวอักษรนะคะ ที่เราทำการ break apart เรียบร้อยเสร็จแบบนี้นะคะ เลื่อนเมาส์ไปที่แถบบาร์ด้านบน ตรงคำว่า Object Property ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาตรงคำว่า Outline Stitch นะคะ ตัวนี้ค่ะ ให้เราแตะนะคะ เมาส์แล้วเลือกคำว่า Satin เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราเพิ่มความกว้างนะคะ ของตัวอักษรที่บริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วลองกด Apply ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นรูปแบบตัวอักษรนะคะ ที่มีความหนาเพิ่มขึ้น ตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเพิ่มจะลดนะคะ ความกว้างของตัวอักษรได้เลยค่ะ เดี๋ยวชนจะตั้งเป็นหนึ่งนะคะ แล้วกด Apply แบบนี้ค่ะ กดโอเค ก็คือให้เราตั้งความกว้างของตัวฟอนต์ใหม่ได้เลย หรือเราจะเลื่อนนะคะ ลงมามุมด้านล่างเพื่อปรับแต่งเห็นไหมคะ ลายเส้น หรือว่ารูปแบบของตัวตะเข็บได้ด้วยค่ะ นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้รูปแบบประมาณไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นการนำตัวฟอนต์ที่เป็นลายเส้นค่ะ มาทำการแก้ไขปรับแต่งตัวอักษรให้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ